ก็ทำให้จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ต้องยกระดับมาตรการปิดเมืองห้ามเข้าพื้นที่หากไม่มีความจำเป็นตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบหก สิงหาคมนี้นะคะ หลังประเมินว่ามีการระบาดเพิ่มขึ้นแล้วก็กระจายตัวค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตประกาศประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่หลังจากมีรายงานผู้ติดเชื้อใหม่ ห้าสิบ คนต่อวัน กระจายเป็นกลุ่มก้อนหลายพื้นที่นะคะ ก็มีมติยกระดับในมาตรการการควบคุมและป้องกันโรค ด้วยการคัดกรองและจำกัดการเดินทางตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบหก สิงหาคมนี้ นอกจากบุคคลที่ได้รับการยกเว้นเช่นรถฉุกเฉินหรือเกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขการขนส่งสินค้าต่างๆและผู้ได้รับวัคซีนครบโดสหรือเป็นผู้ที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า ไม่เกิน เก้าสิบ วัน รวมทั้งต้องตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ Antigen Test ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางมาถึงและห้ามเดินทางผ่านด่านตรวจท่าฉัตรไชยในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา สำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในจังหวัดภูเก็ตนะคะพบว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่ ห้าสิบ คน ส่วนผู้เดินทางในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่ง คนค่ะ